ผู้หญิงกับการช้อปปิ้งนะมันเป็นอะไรที่คู่กันอยู่แล้วนะคะชึบมหาศาลดาวล้านดวงมากๆนะเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตื่นเต้นรีบใส่ตะกร้าแบบไม่คิดอะไรเลยทุกคน ก็ค่าเสียหายที่หมดไปกับล็อตนี้ก็เป็นประมาณฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง Natalee World นะคะ ก็ห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่านากลับไปเรียนนะคะ แล้วก็บวกกับ homework ที่ อืม นั่นแหละทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนนาก็ต้องกลับไปสะสางธุระทุกอย่างเนาะ แต่ว่าตอนนี้นาก็กลับมาแล้วนะคะ แบบคิดถึงทุกคนมากเลย คิดถึงแบบบรรยากาศแบบต้องมานั่งหน้ากล้องอัดคลิปตัวเองนะคะ ก็วันนี้นะคะนาก็จะมาทำคลิป Unbox SHEIN ค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้อะเนาะว่าผู้หญิงกับการช้อปปิ้งน่ะมันเป็นอะไรที่คู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ SHEIN น่ะก็จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็ของเบตเตอร์เลตหลายๆอย่างนะคะ คือไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้าทุกคนนึกออกปะก็คือเข้าไปดูได้นะคะ เข้าไปส่องได้ก็คือหลากหลายอย่างมากๆเลย แต่ว่าวันนี้นะคะนาก็ซื้อเสื้อผ้ามานะคะ ก็จะมาทำ unbox ไปกับพร้อมกับทุกๆคนนะ ก็ขอเบิกตัวของที่สั่งมาก่อนนะชึบอืมก็คือมหาศาลดาวล้านดวงมากๆนะ <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะแหละทุกคน ก็นาได้ของมาไม่กี่วันนี้นะคะ ก็เลยแบบตั้งกล้องอัดถ่ายด้วยความตื่นเต้นเลยทุกคน ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เสื้อผ้าที่นาซื้อมาล็อตเนี่ยก็คือจะเป็นธีม summer ทุกคน เพราะว่าช่วงเนี้ยมันก็เป็นเดือนหน้าร้อนแล้วนะคะ นาก็เลยแบบเออหาแบบเสื้อผ้าธีมหน้าร้อนแบบมาใส่หน่อยอะไรช่วงนี้ ก็จะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะโอเค เอาตัวไหนก่อนดี <laughs> เอาตัวนี้ก่อนละกัน นี่ ก็คือแบบเขาจะมาแบบเป็นซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ คือดีมากอะทุกคน คือดูแบบฮารุฮารา โอเค ตัวแรกนะ เฮ้ย สีสัน เอ้ย น่ารัก ตัวนี้ ดูดิทุกคน เสียงสองทำไม <laughs> เสียงสองทำไม คือสีมันน่ารักมากอะดูดิ เฮ้ย มีความแบบตรงปกมากๆอะ ตัวนี้น่าจำได้ว่าไม่เกินสองร้อยนะทุกคน คือใส่ได้เลย คือผ้าเป็นแบบบางๆนะ คือไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะทุกคน แต่ก็ถือว่าเป็นใส่ได้แบบช่วงหน้าร้อนสบายเลย เอ้ย ตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ชอบนะคะ นี่อันนี้ด้านหลัง เออ มีความกระดุมใดๆด้วยเด้อ ไม่ธรรมดา ชอบชอบชอบ อันนี้ใส่ได้เลย โอเค ผ่านไปตัวแรก ตัวที่สอง โอเค ตัวนี้นะคะ เนี่ย คือนาชอบซิปล็อกของเขามากอะทุกคน คือมันสามารถแบบเอาไปใช้อะไรต่อได้เลยนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อัน อันนี้คือ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นส่วนล่าง นี่ เฮ้ย เฮ้ยแก เฮ้ย ตัวนี้แบบเป็นแขนกุดนะ โอ้แล้วนี้เป็นผูกโบ เออ จำไม่ได้แล้วสั่งมา <laughs> ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมากทุกคน เหมาะแก่แบบวันสบายสบายชิลๆนะคะ ตัวนี้ เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้มันเหมือนเป็นครอปนิดนึงด้วยนะข้างล่างอะ เออ ใส่สบายตัวนี้ เฮ้ย อันนี้ชอบ ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีนะคะ แนะนำนะตัวนี้ โอเค ถัดมาเป็นเดรสบ้างเนาะ เดรสหน้าร้อนแบบว่าจะใส่กันยังไงใช่ไหม ควรที่จะเป็นประมาณไหน นี่ สีชมพูใดๆ น่ารักมาก อันนี้จะเป็นลายแบบดอกไม้นะคะ ดอกไม้ใดๆ <laughs> มีความแบบลายดอกนิดนึง เออ เหมาะกับหน้าร้อน summer เออ อันนี้ อันนี้น่ารัก คือใส่สบายได้เลยนะคะ ช่วงหน้าร้อน summer เอ้ย ตัวนี้เหมือนจำได้ว่าประมาณร้อยเก้าสิบเองนะ เออ ถ้าจำไม่ผิดอะ คือร้อยเก้าสิบบาทนะ ก็คือรีบใส่ตะกร้าแบบไม่คิดอะไรเลยทุกคน <laughs> คือเห็นแล้วคือแบบดูดิมันน่ารักอะ เออ ใส่แบบเป็นสาวหวานๆฟุ้งฟิง เออ แล้วก็แบบติดโบนิดหน่อยอย่างเงี้ยทุกคนน่ารัก เฮ้ย ดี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  ไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดาทุกคน ผ่านไปสามตัวนะคะ ก็คือชอบทุกตัวเลย โอเค อีกตัวหนึ่งนะคะ เฮ้ย ตัวนี้ แค่เห็นแบบ แค่เห็นแบบอยู่ในซองก็รู้เลยว่าแบบน่ารักอะ เฮ้ย ตัวนี้ตื่นเต้น คือจำได้ว่าในภาพมันน่ารักมากๆอะ เฮ้ย สีมันแบบ สีมันแบบลูกคุณมากอะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งทุกคน มัน มันมาแบบงงๆ มันมาแบบงงๆ เราจะต้องจัดทรงให้น้องนิดนึงนะคะ นี่มันเป็นแบบว่า โห ทุกคนจะมองเห็นไหม คือมันเป็น เอ่อ เป็นสายเดี่ยวนะคะทุกคน คือมันต้องแบบผูกเองอะ อย่างเงี้ย เออ มันต้องผูกเอง เดี๋ยวขอเวลาจัดทรงน้องแป๊บนึงทุกคน <laughs> นี่ได้แล้ว เป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะเป็นแบบผูกโบตรงเนี้ยทุกคนแบบข้างๆไหล่เราอะเฮ้ยตัวนี้น่ารักมากอะอันนี้จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่แต่ก็คือถูกเหมือนกัน <laughs> คือแบบที่สั่งมานะจำได้แบบมันถูกมากๆอะทุกคนเป็นหลักร้อยเองอะเฮ้ยตัวนี้แบบใส่หน้าร้อนได้แบบสบายมากอะดูดิเฮ้ยแนะนำนะคะตัวนี้แล้วผ้ามันเป็นผ้าแบบดีด้วยอะทุกคนมันเป็นผ้าแบบลื่นๆอะคือใส่แล้วไม่คันอะเออเป็นชอบผ้าแบบนี้พอดีเลยอะคือดีมากแล้ว cutting ดีแบบดีสุดๆนะคะ ชอบชอบชอบเคผ่าน ผ่านเลยชอบเลย งงงงมากไปนะคะ นี่เลยจะสงกรานต์แล้วไง <laughs> ใกล้สงกรานต์แล้วก็คือลายดอกต้องมา อ่ะ จัดค่ะ <laughs> ดอกมาก <laughs> ดอกเยอะมาก เฮ้ยแต่มันน่ารักนะทุกคน คือทรงมันเป็นทรงเดียวกับไอตัวแรกอะที่นาแบบให้ดูนะ คือมันเป็นทรงแบบพู่ๆอย่างเงี้ยคือนาชอบ คือแบบน่ารัก ตัวนี้ใส่สงกรานต์ได้เลยทุกคน เออ คือน่ารักมากๆนะคะ ดูดิ ผ้าคือดีมากๆอะคือประทับใจผ้า มันเป็นผ้าลื่นๆนะทุกคน คือใส่หน้าร้อนได้แบบชิลมาก ไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ตัวนี้ให้ผ่านนะคะ ชอบ happy อะ happy เค มาตัวสุดท้ายนะคะ คือตัวนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเดรสนะ ถ้าน่าจะไม่ผิด เออ เป็นเดรสอีกหนึ่งตัวนะที่นาสั่งมา โอเค มาดูกัน เอ้ย เดี๋ยวนะยังไง เอ้ย อย่างนี้ อย่างนี้ ทุกคนก็เห็นเดรสทรงนี้ไหม ทรงนี้แบบฮิตมากนะ คือแบบน่ารักอะทรงเนี้ย คือมันจะใส่เป็นเดรสใช่ไหม แล้วก็ผูกโบตรงแบบตรงหน้าอกอะ <laughs> เออแบบผูกอย่างเงี้ย เอ้ย คือมันน่ารักมาก เราแบบใส่กับ sneaker สีขาวอะโอ้โห คือเข้าอะ เนี่ยสวย เฮ้ย ตัวนี้ก็สวยนะคะ detail ก็คือแบบดีมากๆ มีซิปด้านหลังด้วยดู ฮะ ดีเคก็จบกันไปนะคะ <laughs> เยอะมาก ก็นาก็กะว่าจะ try on ให้ทุกคนดูนะ แต่คงแบบไม่ได้แบบทุกตัวนะ เพราะมันเยอะ อาจจะประมาณสามลุคนะคะ จะให้ดูเนาะว่าแบบเออเวลาใส่ออกมาแล้วมันจะประมาณไหนเนาะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะ ก็เป็นสามลุคสามสไตล์เนาะ แบบในลุค summer อะไรอย่างงี้ ก็ทุกคนสามารถจับ mix and match ได้เลยนะคะ คือแบบมันเสื้อเขาน่ารักมากๆอะทุกคน ก็ค่าเสียหายที่หมดไปกับล็อตนี้ก็เป็นประมาณ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะค่ะ <laughs> คือมันก็ไม่ได้เยอะมากอะทุกคนเนกอะปะ คือเพราะว่าส่วนใหญ่อะราคาเสื้อผ้าเขาอะก็จะเป็นหลักร้อย ก็คือย่อมเยามากๆ คือแบบไม่ได้แพงเลยอะคือมันมีหลักร้อยหลักสิบอะไรเงี้ยหลักสิบก็มีนะทุกคน คือต้องไปแบบหาหาดูในแอปเขานะคะ คือหลากหลายมากๆนะคะ ถ้าถามความเห็นของนานะคะ นารู้สึกว่าแอปพลิเคชัน SHEIN น่ะเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ของคุณผู้หญิงที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ โดยเฉพาะแบบนา แอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นแอปที่เวลาเราสั่งของเนี่ย คือเราก็ต้องรอของประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ ซึ่งนาจำได้ว่าล็อตอันเนี้ยที่นาได้มา คือไม่ได้นานเลยทุกคน น่าจะประมาณสัปดาห์เดียวได้นะ คือมันเร็วมากๆอ่ะ คือมันไม่ได้แบบใช้เวลานานขนาดนั้นอะทุกคน คือมันเร็วกว่าที่เราคิดอีกอะเออ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันช้อปปิ้งเสื้อผ้าดีๆเนาะนะก็แนะนำ SHEIN นะคะ คือแบบมันดีมากอะทุกคน อยากให้ทุกคนแบบลองไป survey ดูนะคะ เราจะแบบติดนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็คลิปหน้านาจะทำอะไรเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นาด้วยนะคะ นาก็จะพยายามอัพคลิปมาบ่อยๆนะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย